สวัสดีค่ะ นี่ นี่เป็นคลิปเกี่ยวกับการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีเมถุน หรือลัคนาเมถุนนะคะ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน แล้วก็นำข้อคิดแนวทางต่างๆ ไปเป็นวิทยาทานและไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ สถานการณ์ในภาพไพ่อาจจะสลับกันได้ทั้งคุณและก็คนรักนะคะ ก็ลองดูว่าตรงหรือไม่ตรงอย่างไร ก็ขอให้ดูไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ อย่าได้คิดมาก อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นเช่นไร เราก็มาดูภาพไพ่กันซิคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของคุณได้สองเหรียญ Tower ห้าเหรียญเด็กถือถ้วย พระราชาถือไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ Hanged Man สิบดาบ พระราชาถือดาบ แล้วก็ไพ่ใบสรุปของคุณได้ The Emperor นะคะ ความรักโดยรวมสำหรับคนส่วนใหญ่โดยทั่วไปชาวราศีเมถุนนะคะ ไพ่ของคืนไพ่ของคุณนะคะขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าเสียใจดีนะคะ ชาวราศีเมถุน เราก็มาเริ่มจากคนที่มีคู่มีครอบครัวกันก่อนเลย ถ้า คนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ถ้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะ เหมือนกับว่าคุณและคนรักอ่ะ พูดคุยกันได้ไม่นานนะ ก็ต้องทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกัน หรือมีปัญหากันอยู่เป็นประจำนะคะ มีเรื่องที่ให้ขัดใจกัน เป็นคู่ทนคู่ทุกข์ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันด้วยความเคยชินนะคะสำหรับบางคนนะ ถ้าไม่ได้ทะเลาะหรือว่าไม่มีปัญหากันนี่เหมือนกับว่าชีวิตขาดรสชาติหรือไม่ก็มีความรู้สึกเหงาเหงาไปเลยนะ แต่ถ้า มีมีปากเสียงเหมือนมีทะเลาะได้พูดได้คุยถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะคล้ายๆคุณมีความสุขนะ เออ มันก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ แต่แม่หมอก็อยากจะให้มีความสุขมากกว่า แล้วก็อยากให้ความรักราบรื่นมากกว่าที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เพราะว่ามองจากภาพไพ่อ่ะ คุณมี Tower มี Hanged Man มีสิบดาบขึ้นอ่ะ ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ มีปัญหากันหลายอย่าง หรือว่ามีความไม่เข้าใจ มีความบาดหมาง แล้วก็ต้องระวังด้วยนะ ไพ่สามใบขึ้นเนี่ย อาจมันค่อนข้างอันตรายอ่ะ อาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยคาดคิดเกิดขึ้น หรือมีเรื่องอะไรที่แบบกระทันหัน มีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณทุกข์ใจเสียใจก็ได้นะ ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอารมณ์ ความคิดความรู้สึกทัศนคติ แล้วก็การกระทบกระทั่งทางวาจาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าบางคนนะความรัก มีปัญหาเกี่ยวกับเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป สามวันดีสี่วันไข้ อีกฝ่ายก็พยายามแสดงออกถึงความรักนะ ทำทุกวิธีทางเพื่อจะประคับประคองเกี่ยวกับความรักให้ตลอดรอดฝั่ง แต่เป็นการกระทำเพียงฝ่ายเดียวอ่ะ โดยอีกฝ่ายไม่ให้การร่วมมือ มันก็เหมือนกับว่า ความรักก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ เพราะว่าคุณได้สองเหรียญน่ะ คุณกับคนรักสำหรับบางคนที่อาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือไม่เข้าใจกันไปไปมามา หรือขาดการติดต่อไปอ่ะ ความรักก็ไม่ค่อยราบรื่นนะ ก็มีแต่ความทุกข์มากกว่า เพราะว่าเป็นการพยายามหรือว่าการกระทำเพียงฝ่ายเดียวโดยที่คนรักของคุณนั้นไม่ได้รับรู้ แล้วสำหรับเดือนนี้ คนโสด มีโอกาสที่ได้พบปะผู้คนมากมายเกี่ยวข้องกับบุคคลทั้งนั้นเลยนะคะ คนโสดเดือนนี้ไม่เหงา เหมือนจะดีนะ เหมือนจะมีเสน่ห์ คนเข้ามาเยอะเลยแหละ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ รุ่นราวคราวเดียวกันวัยกลางคนแถมเป็นคนต่างชาติอีกต่างหาก เพราะว่าคนเด็กกว่าก็มีลักษณะคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟก็ เมษสิงห์ธนู ธาตุดินก็มังกรพฤษภกันธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน แต่อันนี้แม่หมอก็ต้องบอกว่านะ ถึงมีคนเข้ามาเยอะก็จริง แต่ก็ต้องขอบอกว่าคงต้องวัดดวงวัดใจกันว่าจะออกหัวหรือว่าออกก้อย เพราะว่าคุณมีทั้ง Tower Hanged Man สิบดาบ แล้วก็ห้าเหรียญน่ะ ความรักของคุณอาจจะมีเข้ามาแต่ไม่ค่อยมั่นคง หรือบางคนอาจจะคบกันไม่ได้นาน ก็อาจจะมีปัญหา ยังไงก็พยายามดูให้ดีนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ ขอให้ได้พบเจอคนที่ดี แล้วก็มีความจริงใจเข้ามานะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิเจาะจงเลยทั้งคนที่ คนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันอยู่ สถานะที่อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แล้วก็คนมีคู่มีครอบครัว กรณีพิเศษสำหรับมือที่สามว่าความรักนั้นเจาะลึกทั้งตัวตนความคิดความรู้สึกและก็ความสัมพันธ์ จะดีหรือไม่ดีอย่างไร เราก็มาดูเป็นแนวทางเท่านั้น ว่าเป็นเช่นไรนะคะ ก็เริ่มจากคนโสดที่มีคนคุยก็หาดูใจกันอยู่นะคะ ตัวตนของคุณได้เจ็ดไม้เท้า ตัวตนของคนโสดที่มีคนคุยเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งนะ ไม่ชอบอยู่กับที่อ่ะ จะทำนู่นทำนี่อยู่เรื่อยๆ แล้วก็มักจะทำอะไรด้วยตัวของคุณเองอยู่เสมอ มักพึ่งพาตัวเอง ด้านความรักก็มักจะเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรักหรือคนรอบข้าง ใครได้อยู่ใกล้ๆคุณนะ ก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีความปลอดภัยนะคะ ส่วนตัวตนของคนรักคุณได้เจ็ดเหรียญ ตัวตนของคนรักคุณเป็นคนที่ซีเรียส แม้แต่เพียงเล็กๆน้อยๆก็เก็บมาคิดนะ เป็นคนที่มีความจริงจัง แล้วก็มีความคาดหวังเกี่ยวกับชีวิตรักสูง ความคิดความรู้สึกของคุณล่ะเป็นเช่นไรได้เก้าดาบ ความคิดความรู้สึกของคุณนั้นใจคุณรู้ว่าคุณน่ะสามารถเป็นแรงบันดาลใจเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนอื่นได้ แต่ความรู้สึกของคุณที่เป็นปัญหาของตัวคุณเองกลับแก้ไขไม่ได้ คล้ายๆว่า ปัญหาของคนอื่นคุณสามารถหาทางออกให้เขาได้ดี แต่ปัญหาของคุณเองนั้นเหมือนกับว่า เป็นเส้นผมบังภูเขา แล้วความคิดความรู้สึกของคนรักคุณล่ะเป็นเช่นไรได้ The Lover ความคิดความรู้สึกของคนรักคุณจากที่เขาเป็นคนที่คิดมากจริงจัง แล้วก็ความรู้สึกของเขามักจะคิดเองเออเองน้อยใจเอง ช่วงนี้จิตใจเขานะ ใจน้อย แล้วก็คอยงอนคุณอยู่บ่อยๆอ่ะ ต้องการให้คุณนะคอยปลอบใจอยู่ใกล้เขา ในภาพนะอีกคนน่ะทำหน้างองอหน้างั้นหน้างองอนงอน อีกฝ่ายก็คอยปลอบอกปลอบใจ คุณอาจจะพูดให้เขารู้สึกดีว่าคุณน่ะ ยังรักเขาแล้วก็อยู่ใกล้เขาอยู่เสมอ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะตัวเอง งานยุ่งนิดหน่อยเลยไม่ค่อยมีเวลาให้ ยังไงเขาก็ยังรักตัวเองอยู่เสมอนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ นี่คือคำพูดของคุณนะ เหมือนกับว่าจะให้คนที่คุณรักอะรู้สึกดีว่าคุณน่ะยังมีจิตใจหรือว่ามีความรู้สึกที่ดีให้กับเขา แล้วด้านความสัมพันธ์ล่ะเป็นเช่นไร ได้สิบเหรียญ ความสัมพันธ์ของคุณนั้น คือ เมื่อคุณถึงเวลาอันสมควร มองจากภาพไพ่คุณอยากมีความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่น และมีความเหมือนกับว่า มีความเป็นปึกแผ่นมั่นคง เมื่อคุณพร้อมได้รับการยอมรับสนับสนุน จากคนภายในครอบครัว เห็นดีเห็นงามเกี่ยวกับความรักของคุณทั้งคู่ คุณก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะสำหรับภาพไพ่ใบนี้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ส่วนความสัมพันธ์ของคนรักคุณได้ The Empress ความสัมพันธ์ของคนรักคุณ ไม่ต้องพูดอะไรมาก เขาก็เตรียมพร้อมเต็มที่เลยนะคะ อย่าได้ช้า อย่าได้ช้า เพราะว่า ภาพไพ่ใบนี้ The Empress พร้อม พร้อมมากๆ อยากจะเป็นคู่เป็นครอบครัวกับคุณแล้ว ดีไม่ดีนะ เดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะ อาจจะเปลี่ยนจากสถานะโสดเป็นคนที่มีคู่ก็มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะเนี่ย เป็นภาพไพ่ที่มีความพร้อม แล้วก็มีความมั่นคงเกี่ยวกับความรักพอสมควรนะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวล่ะ จะดีหรือเปล่า เราก็ไปดูซิคนที่มีคู่มีครอบครัว ตัวตนของคุณได้เดวิล ตัวตนของคนมีคู่ชาวราศีเมถุน ช่วงนี้น่าจะมีปัญหาด้านรักมากกว่าด้านดีนะคะ ลักษณะเปรียบเสมือนเงากำบังตาคุณ แล้วก็คนรักในช่วงนี้เป็นเหมือนเส้นขนานของหัวใจนะ เข้าใกล้กันไม่ค่อยได้ บางคนอยู่ด้วยกันก็จริงนะ แต่ทำเหมือนคนแปลกหน้า บางคนอยู่ด้วยกันแต่อยู่กันคนละชั้นคนละห้องก็มีนะคะ คล้ายๆว่าความรักในช่วงนี้มีปัญหา อยู่ด้วยกันแต่เหมือนอยู่ห่างไกลกันนะคะ ลักษณะภาพไพ่เหมือนมีลำแสงกั้นกลาง เป็นช่องว่างระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ แล้วตัวตนของคู่ของคุณล่ะเป็นเช่นไรได้หกดาบ ตัวตนของคู่คุณเขาท้อนะ แต่ไม่ถอย สถานการณ์ในช่วงเนี้ยเป็นเหมือนคลื่นกระทบฝั่งน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง เขาก็ได้แต่หาหนทางแก้ไข คนเป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ เหมือนลงเรือเหมือนกับลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่ะ ยังไงก็ต้องไปให้ถึงฝั่งนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไรได้ Tower ไพ่พื้นฐานก็ได้ Tower ความคิดความรู้สึกของคุณ ถ้ามีอะไรมากระทบกระติดมากระทบจิตใจของคุณน่ะ มักจะไม่ค่อยอดทนนะในช่วงเนี้ย ระเบิดได้ระเบิดเลยอ่ะ ความรู้สึกของคุณค่อนข้างแปรปรวนอย่างหนัก ความรู้สึกของคุณเหมือนกับถูกทำลายจิตใจของคุณเลยก็อ่อนแอ ก็ไม่รู้ว่าคุณมีเรื่องอะไรอ่ะ ที่ทำให้คุณเสียความรู้สึก หรือในช่วงนี้อารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลง คนรักของคุณเข้าใกล้คุณไม่ได้เลยอ่ะ แล้วความคิดความรู้สึกของคนรักคุณล่ะเป็นเช่นไร ได้ The Sun ความคิดความรู้สึกของคนรักคุณได้ The Sun มีความแตกต่างจากคุณโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ เขาคิดบวกไว้แล้วใจจะไม่เป็นทุกข์ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ทำใจยอมรับ แล้วค่อยแก้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองได้ด้วยดีสำหรับความคิดของเขา ชีวิตไม่มีอะไรมาก เขาเชื่อในสิ่งที่ทำคือการทำความดี แล้วก็ทำในสิ่งที่ใช่ก็คือความถูกต้อง นี่คือความคิดของเขานะคะ ค่อนข้างใช้ได้เข้าท่าเลยนะคะ ความคิดของคนรักของคุณคู่ของคุณ เขามองโลกในด้านดีแล้วก็ด้านบวกเสมอนะ มันเป็นอะไรที่แตกต่างกับความคิดความรู้สึกของคุณมากๆเลยนะคะ แล้วด้านความสัมพันธ์ของคุณล่ะ เป็นเช่นไร ได้ Hanged Man ไพ่พื้นฐานก็ได้ Hanged Man ความสัมพันธ์ของคุณ ทั้งทน ทั้งทุกข์ ตั้งแต่ไพ่ใบแรกจนใบสุดท้ายเลยนะคะ ตำแหน่งตัวตนจิตใจแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณ มองแล้วไม่ราบรื่นไม่สดใสใดๆเลยนะคะ มีปัญหาเยอะเลย แล้วก็ความสัมพันธ์ของ คู่ของคุณ ได้ไพ่พระ ความสัมพันธ์ของ คู่ของคุณ ชีวิตคู่เป็นบททดสอบวัดระดับได้อย่างยอดเยี่ยม เขานำประสบการณ์มาเป็นบทเรียนชีวิตมากกว่าเน้นทฤษฎี รัก โลภ โกรธ หลง ที่ใดมีรักที่นั่นก็ย่อมมีทุกข์ ส่วนความสุขคุณและคู่จะต้องสร้างด้วยตัวเอง นี่คือลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและก็คนรักนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็แนะนำว่าชีวิตคนเรานั้น วันนี้ มีมืด พรุ่งนี้ก็ต้องมีสว่าง ไม่มีชีวิตใครที่จะมืดหรือว่าสว่างเพียงด้านเดียวนะคะ ถ้าคุณและคนรัก มีความรักที่ดี และก็มีความบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกัน ก็ขอให้ ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ยังไงก็ไม่มีใครดีไปกว่าคนในครอบครัวนะคะ ความรัก ความเข้าใจ ความห่วงใย คือชีวิตคู่ที่ดีนะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก รักสามเศร้าล่ะ จะเป็นเช่นไร คนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ปล่อยผ่านมันไปนะคะ อย่าได้คิดมาก เราก็มาดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของแฟนคุณได้ Temperance ตัวตนของแฟนคุณ Temperance ยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่ลงตัว หรือภาพไพ่ใบนี้ ก็คือการจับปลาสองมือนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของแฟนคุณ ส่วนตำแหน่งตัวตนของคู่กรณีมือที่สามได้พระราชาถือถ้วย ตำแหน่งตัวตนของมือที่สาม เขาเลือกที่จะนิ่งเงียบนะ เก็บความรู้สึก แล้วก็มีความรัก ที่ต้องมีเหตุผล ลักษณะภาพไพ่เขามีความรักความจริงใจให้นะ แต่เขาไม่แสดงออก ส่วนความคิดความรู้สึกของแฟนคุณได้สี่ดาบ ความคิดความรู้สึกของแฟนคุณใจเขา อยากจะห่างหายในช่วงนี้ ไม่อยากรับรู้เรื่องราวใดๆเลย แล้วก็อีกอย่างดูนิ่งเงียบผิดปกตินะ ลักษณะภาพไพ่เหมือนมีคนสองคนห่วงใยเขาอยู่นะ ในระหว่างที่เขาเงียบหายไปอ่ะ แต่ เขาเหมือนกับว่าเขาห่วงความรู้สึกของตัวเองมากกว่าความรู้สึกของคนอื่นน่ะ ความคิดความรู้สึกของคู่กรณีมือที่สามได้เจ็ดเหรียญ ความคิดความรู้สึกของมือที่สามใจเขาก็เครียดคิดมากเป็นกังวล ทุ่มเทสุดตัวสุดหัวใจ แต่สิ่งที่เขาได้รับ ก็คือความนิ่งเงียบ แล้วก็ความนิ่งเฉยจากแฟนคุณ ด้านความสัมพันธ์ของแฟนคุณ ได้เดวิล ความสัมพันธ์ของแฟนคุณ เขาก็มีพันธะ หรือไม่ช่วงเนี้ยต้องมีอะไรที่เขาปิดบังอยู่ และมีอะไรที่ยังลังเหนี่ยวเขาไว้ บางสิ่งบางอย่างที่เขายังไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด ความรัก ยังชัดเจนไม่ได้ในช่วงนี้มีอะไรที่ลับลมคมใน ส่วนด้านความสัมพันธ์ของมือที่สามได้สิบเหรียญ ความสัมพันธ์ของคู่กรณีมือที่สามเขาก็อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น หรือมีความสุขที่ถูกต้องได้รับการยอมรับนะคะ อันนี้แม่หมอก็มีไพ่สามใบแนะนำนะคะ เกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่มีปัญหาอกหักผิดหวังเสียใจยังทำใจไม่ได้ ก็ลองมาดูซิไพ่คำแนะนำหรือว่าจะอาจจะเป็นแนวทางข้อคิดได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แม่หมอก็พยายามจะ ชี้ชัดให้คุณได้รับรู้ว่า จะมีโอกาสที่ดีไหมหรือว่ามีข้อคิดที่ดีสำหรับคุณบ้างหรือไม่อย่างไรนะคะ ถ้าไพ่ใบแรก ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้นั่งหมดอะไรตายอยากเลยอ่ะ มีความระทมขมขื่นคล้ายๆว่าชีวิตเนี้ยมีแต่ความสิ้นหวังหมดกำลังใจท้อแท้ เพราะว่าประตูก็ปิดอยู่ เหมือนกับว่า คุณน่ะกำลัง เป็นไข้ป่วยใจนะ ไม่ว่าหมอที่ไหนก็รักษาไม่หายอะภาพไพ่ใบนี้ คุณไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรเลยอะสำหรับคนที่อกหักอะผิดหวังยังทำใจไม่ได้อะ แต่ภาพไพ่ใบนี้แม่หมอก็อยากแนะนำนะ ยังไงอะ คุณยังมีความหวังใหม่นะคะไม่ใช่ว่าคุณจะจมอยู่กับความทุกข์ตลอดไปนะ เนี่ย ยังไงขอให้ยืนหยัดแล้วก็ขึ้นสู้ ขอให้ก้าวหน้าต่อไปนะคะอย่าได้ถอยหลังหรือว่าอยู่กับที่ เพราะว่าความรักดีๆยังมีมีรอคุณอยู่ถ้าคุณไม่ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่มีใครที่จะช่วยคุณได้นะคะนอกจากตัวคุณเองนะคะ ยังไงคุณยังมีความหวังจงเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะแล้วสักวันหนึ่งคุณจะมีทางออกที่ดีนะคะเมื่อวันที่คุณลุกขึ้นสู้และเข้มแข็งมากพอนะคะ แล้วก็ภาพไพ่ใบนี้ บ่งบอกว่า ถึงแม้ว่าคุณ จะมีอะไรที่ทำให้คุณเสียใจผิดหวัง แต่คุณยังมีหนทางออกมีอะไรมากมาย ลักษณะภาพไพ่ผู้ชายคนนี้ ถึงเขาจะอยู่ เหมือนกับว่าเขาจะเดินตกเหวอยู่แล้วนะแต่เขาก็ไม่กลัวไม่เกรงนะ เพราะว่าเห็นไหมเขามีกุญแจกุญแจที่ ชี้ไปข้างหน้านั่นก็หมายความว่ากุญแจดอกเนี้ย คือเป็นสิ่งที่ชี้นำชีวิตเขาเป็นเป้าหมายที่ต้องเดินไปสู่วันข้างหน้า อาจจะเป็นเป้าหมายที่ดี ที่เป็นอนาคตของเขาก็ได้เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ เขามีอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องทำและมีอะไรหลายๆอย่างที่ มีแต่สิ่งดีๆที่เขาต้องการรับ เขาต้องการรับโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าเขามีลูกกุญแจเป็นสิ่งที่นำทางไปถึงเป้าหมายสูงสุดในชีวิตเขา ยังไงขอให้คุณได้ข้อคิดนะคะว่า เป้าหมายที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่ว่าอยู่กับที่นะคะเป้าหมายที่แท้จริงคือคุณต้อง มีแรงผลักดันแล้วก็มีแรงจูงใจให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ภาพไพ่ใบนี้เห็นไหม เมื่อคุณสามารถลุกขึ้นสู้ได้ ไม่ท้อแท้แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้า ถึงแม้ว่า คุณชะตาชีวิตอาจจะเหมือนคนหลงทางในป่าหาทางออกไม่ได้ แต่ถ้าวันใด บนท้องฟ้า ยังมีแสงดาวขึ้นอยู่ นั่นก็หมายความว่าแสงดาวก็คือแสงแห่งความหวังและกำลังใจของคุณ ขอให้คุณเททิ้งสิ่งที่ไม่ดีผ่านมา ให้ผ่านไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่มีแต่สิ่งดีๆ ขอให้เทสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากใจแล้วก็เติมเต็มสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ แม่หมอก็แนะนำได้เพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางได้เท่านี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคือการกระทำและการตัดสินใจระหว่างคุณและก็คนรักเท่านั้นนะคะ ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดีถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ